เขือเทศซื้อมาแต่อันแมคโคร
แมคโคร
แม่นคือจั่งบิ๊กซีนั่นล่ะ แต่ว่ามันชื่อว่าแมคโคร สรุปว่าไข่แผงหนึ่งเบิดเลยบ่ครับ เบิดไป
เบิดแล้ว
<laughs> กับอีหยังเบิดอีก
มาม่า
มาม่า มาม่า
เบิดฟองครับ
เบิดเลยน่ะ แผงหนึ่งน่ะเบิดเลยบ่
ครับ
ป๊าด เฮ็ดอีหยังกินแน่ บักหล้าเอาไข่ไปเฮ็ดเมนูอีหยังกิน
เมนูไข่
มีหยังแน่
มาม่าครับ
เอาไปต้มใส่มาม่าบ่ เฮ็ดหยังอีก
บ่ครับ เอาไปทอดก่อนแล้ววางไว้แล้วค่ะ เอามาม่าต้มๆ แล้วเอาไข่ใส่ครับ
ก็คือเอามาม่าไปต้ม แล้วก็
แล้วเอาไข่ต้มใส่ครับ
โอ้ เอาไข่ไปต้มใส่ สรุปว่าเอาไข่ไปต้มใส่หรือว่าเอาไข่ไปทอดก่อนแล้วค่อยมาวาง
เอาไข่ไป เอาไข่ต้มไปต้ม แล้ววีครึ่งกัน
แล้วแบ่งเคิ่งเลยบ่ แล้วก็ใส่มาม่าบ่
แม่นแล้ว ใส่ไข่ดาวครับ
โอ้ ใส่ไข่ดาวพร้อม แล้วซอย
ใส่เบิ่งครับ
แล้วซอยบักเขือเทศนี่เบิดไป
บ่ครับ
คุณครูต้องซื้อบ่ คันมันบ่เบิดนี่
บ่ครับ
โอเค โอเค อยากให้คุณครูซื้อหยังให้กินแน่ครับ อิหยังที่เบิดแน่ มีหยังเบิด
มาม่า
โอเค มาม่า
ไข่ดาว
โอเค เดี๋ยวคุณครูซื้อมาให้เด้อครับเด้อ
ครับ
ครับ เดี๋ยวถ่าคราวหนึ่งเด้อ เดี๋ยวคุณครูไปซื้อมาให้หลายๆ เลย ดีปะ ครับ แล้วซอยงานยายแซมพร้อมเด้อ